ก็ทำไปสุดท้ายมันต้องทำไหมต้องทำแต่แค่เราตัดอะไรออกความคิดไม่ดีออกเหลือแค่อะไรการกระทำอย่างเดียวมันจะทุกข์ร้อนได้ไหมทุกข์ไม่ได้ดังนั้นเจอใครไม่ดีเราทำหน้าที่ของเราต่อไปแต่อย่าไปทุกข์ร้อนเพราะใครไม่ต้องไปทุกข์ร้อนอยู่ปกติ ถ้าเป็นอาจารย์และอาจารย์ต้องมานั่งทนทุกข์ร้อนกับข่าวต่างๆนานาที่ตัวเองโดนประดังพรั่งพรูเข้ามาในโลกโซเชียลถ้าอาจารย์มัวแต่ไปกังวลแบบนั้นอาจารย์อยากจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างมีความสุขไหมไม่มีมันจะเหนื่อยไปหมดลำพังเดินทางวันหนึ่งคืนหนึ่งก็เหนื่อยลำพังการนอนแต่ละวันพักผ่อนไม่เพียงพอก็เหนื่อยมากพออยู่แล้วยังต้องมาสนใจกับขี้ปากชาวบ้านคำใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงคำดูถูกเหยียดหยามคำต่อว่าถ้าเราไม่สนใจตรงนั้นเราจะทำงานทุกอย่างได้อย่างมีความสุขและทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ หน้าที่ของเราเช่นเดียวกันใครจะไม่ดีเป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของเขาให้เราเข้าใจคำว่าผลของการกระทำยอมรับตามนี้ได้ว่าใครทำอะไรเขาต้องได้รับผลแบบนั้นในเมื่อเขาทำไม่ดีกับเราเขาต้องได้รับผลของเขา แต่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าว่าเขาจะได้รับผลตอนไหนไม่ต้องไปเฝ้า วันหนึ่งเขาต้องได้รับผลแน่นอน คำถามคือเราอยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมงไหม ไม่ดังนั้นเราไม่รู้หรอกเขาอาจจะไปรับผลที่บ้านเขาก็ได้เราไม่รู้ในขณะที่เขากำลังเข้าห้องน้ำเขาอาจจะเป็นริดสีดวงทวารและเขากำลังเจ็บปวดรวดร้าวทรมานจากการขับถ่ายในแต่ละวันก็ได้ใครจะไปรู้ว่าเราไม่รู้ถูกต้องป่ะแต่เขามีความทนทุกข์ทรมานไหมมีแต่ในเรื่องของการกระทำกรรมใดไว้มันต้องได้รับผลการกระทำนั้น แค่ยกตัวอย่างริดสีดวงเฉยๆแต่ความเป็นจริงผลของการกระทำมันมีวันนี้เขาทำกับใครวันหน้าเขาก็ต้องโดนกระทำแบบนั้นแต่อยู่ที่ว่าเราจะเห็นไหมล่ะบางทีเขาอาจจะโดนกระทำกับผู้ที่อยู่เหนือกว่าเขาก็ได้เขาจึงมาทำวิธีนี้กับเราอีกทีนึงแสดงว่าเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันถูกต้องป่ะเราเองก็มีความทุกข์ถูกต้องป่ะเราพอใจในการที่เขาทำแบบนี้กับเราไหมไม่พอใจเรามีความเศร้าเรามีความทุกข์เรียนรู้จากบทเรียนนี้ไว้ว่าอะไรอย่าไปเป็นแบบเขา แล้วมีความเมตตาสงสารต่อเขาว่าเขาเป็นคนน่าสงสาร เขาควบคุมภาวะอารมณ์ตัวเองไม่ได้เขาบริหารจัดการตัวเองไม่ได้เขาควบคุมดูแลลูกน้องตัวเองไม่ได้ให้เราสงสารเขา แต่ไม่ใช่ไปยืนต่อหน้าเขาเขากำลังด่าเราน่าสงสารเนาะเจ้านายอย่างมึงเนี่ยไม่ได้นะแบบนั้นมึงจะโดนหนักหนาสาหัสกว่าเดิมนะอาจจะปิวอาจจะกระเด็นไปเลยนะเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ผิด เราสลดสังเวชในใจได้แต่ไม่ต้องแสดงออกเราสามารถทำในใจได้หรือกลับไปบ้านยืนทำที่หน้ากระจกก็ได้หรือปริ้นรูปหัวหน้าเนี่ยไปติดที่บ้านแล้วก็ไปยืนทำหน้าทำตาลอยหน้าลอยตาที่บ้านก็ได้ ทำได้เหมือนกันหมดแหละแต่เราอย่าไปทำแบบนั้นบ่อยๆซ้ำๆเพราะอะไรมันจะชินเดี๋ยววันหนึ่งจะด่าเขาจริงๆไง เพราะมันนึกคิดติดตึกในใจตลอดเวลาเมตตาด้วยความจริงใจคำว่าเมตตาเรียกว่า มันเป็นลักษณะของอะไรนะปรารถนาดีกับบุคคลอื่นนะคำถามคือเราฝึกปรารถนาดีกับคนอื่นเป็นไหมล่ะเราฝึกปรารถนาดีกับคนที่เราไม่ชอบลองดูได้ไหมลองดูปรารถนาดีกับคนไม่ชอบอาจารย์เนี่ยไม่ชอบคนหลายคนนะแต่อาจารย์ต้องฝึกตัวเองอ่ะในการปรารถนาดีกับเขาอ่ะหลายคนเนี่ยพยายามโจทย์อาจารย์ด่าทอต่อว่าอาจารย์แต่อาจารย์พยายามที่จะฝึกปรารถนาดีกับเขาด้วยการส่งของไปให้ด้วยการมีการให้คนติดต่อไปขอโทษด้วยการเข้าไปขอโทษขอโพยเหมือนพระประหลัดทีละพระปีนเสาไฟอ่ะที่อาจารย์เดินทางไปขอขมากันเพราะอาจารย์ปรารถนาดีในเมื่อต่างคนต่างอยู่แล้วมารู้สึกว่าต่างคนต่างแบบจะขอโทษขอโพยกันละก็ให้อภัยกันซะ ในฐานะที่เขาเป็นหัวหน้าเราเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเราเขาเป็นลูกน้องเรา เขาเป็นคนที่เราต้องดูแลหน้าที่เราคือทำอะไรปรารถนาดีกับเขาฝึกปรารถนาดีบางทีเขาอาจจะมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ในชีวิตเขาอะ แต่เราอะไม่รู้เราก็เลยคิดโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทคับแค้นใจต่อเขาแต่ความเป็นจริงอะถ้าเรามีโอกาสได้รู้เรื่องจริงๆในชีวิตเขาว่าเขาโดนกดดันอะไรไอ้เจ้านายเราคนนั้นน่ะเวลามันอยู่บ้านอาจจะโดนเมียกดขี่ข่มเหงก็ได้เขาก็เลยมาอะไรมากดขี่ข่มเหงเราในปัจจุบันเขาอาจจะมีความทุกข์ในครอบครัวเขาแต่เขาไม่สามารถมีความสุขได้ในครอบครัวเขาเขาจึงเลยมาแสวงหาความสุขในนี้บางทีถ้าเรามองในมุมที่ดีอ่ะเราจะได้มีความสงสารเมตตาปรารถนาดีกับเขาได้เราฝึกมีความอดทนและฝึกในการปรารถนาดีด้วยการเมตตาต่อบุคคลอื่นตลอดเวลาคนที่มีความสุขที่สุดคือเรานะ เราเคยไปเห็นคนที่เขากำลังแบบไม่มีจะกินอ่ะแล้วเราอยากจะซื้อ ข้าวซื้อน้ำให้เขาใครเคยมีเป็นอารมณ์แบบนี้บ้างไหมสงสารมากอ่ะเราจะไม่รู้สึกโกรธเขาเลยนะเราจะไม่รู้สึกเกลียดเขาเลยนะเราจะไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลยเพราะอะไรในขณะนั้นไม่เป็นตาละอารมณ์ของความเมตตาสงสารอยากจะหาข้าวหาน้ำให้เขากิน เราฝึกอารมณ์แบบนี้มาใช้กับในที่ทำงานได้ไหมฝึกอารมณ์ในการเมตตาสงสารต่อบุคคลอื่นแม้เขาจะไม่น่ารักแม้เขาจะไม่น่าสงสารเลยก็ตามแต่เข้าใจว่ามันยากเพราะบางคนเนี่ยมันก็ไม่น่าสงสารจริงๆสันดานไม่เคยคิดจะเปลี่ยนแปลงห่อหากอะไรเลยทำตัวยังไงก็อยู่อย่างนั้นบางคนก็แก่กะโหลกกะลาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเลยอย่างเงี้ยเข้าใจได้แต่คำถามเราก็คิดได้ไหมว่าเราส่งเคราะห์เขาหน่อยเพราะอีกไม่กี่ปีเขาก็ตายจากโลกนี้ไปแล้ว ส่งเคราะห์เขาสักนิดนึงด้วยความเมตตาสงสารเขาอะ ถ้าเรารู้สึกทะเลาะกับใครลองซื้อของไปฝากเขาดูไหม ลองซื้ออะไรไปให้เขาไหมลองแบบเริ่มต้นในการที่จะเสนอตัวเองเข้าไปช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างลองดูฝึกตัวเองตัดตัวเองสละตัวเองอะการสละแบบนี้เรียกว่าจาคะจาคะอารมณ์ความรู้สึกของความหวงกั้น รังเกียจรังงอนคนอื่นพระพุทธเจ้าสอนเราทำอะไร ให้เราเนี่ยสามารถให้อภัยได้ใน3อย่างนี้ อภัยทานอเวละทานอภยาปัชชาทาน อภัยทานคือให้อภัยต่อกันและกันด้วยความเมตตา อเวละทานคือจะไม่จองเวรต่อกันทะเลาะกันตรงนี้ยุติแค่นี้ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงเอาเรื่องเขาไปนินทาต่อไปว่าร้ายใส่ร้ายต่อจบแค่นี้คือแค่นี้ยุติใช้ชีวิตต่อไป อภยาปัชชาทานเราจะไม่พยาบาทเบียดเบียนต่อเขาได้ไหม ไม่ไปตามวุ่นวายกับเขาไม่ไปตามค่อนแขวะเขาไม่ไปตามจองล้างจองผลาญเขาไม่ไปทำลายเขาให้ล่มจม ถ้าเราสามารถทำ3อย่างนี้ได้เราจะมีความสุขอย่างยิ่งในปัจจุบันเพราะมันเป็นการตัดต้นเหตุของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิต หัดให้อภัยแก่กันและกันไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมาร้ายแต่กันจะดีมาก เพื่อนในแผนกพูดเยอะไปค่ะ ไม่มีสมาธิในการทำงานจะต้องทำยังไงคะ มึงไม่มีหูฟังเหรอ เอาหูฟังใส่หูตัวเองได้ไหมล่ะดีกว่าไปปิดปากชาวบ้านเขาดีไหมล่ะ ถูกต้องหรือเปล่าหูเราอะ อาจารย์ถามว่าเราบอกว่าเราไม่มีสมาธิในการทำงานเพราะคนในแผนกคุยกันเสียงดังสรุปว่ามีปัญหาที่ปากเขาหรือมีปัญหาที่หูมึง เรามีปัญหาที่หูตัวเองถูกต้องป่ะเราเลือกที่จะฟังอะไรก็ได้ไม่ฟังอะไรก็ได้ถูกต้องป่ะ มันมีนวัตกรรมที่เรียกว่า small talk นะ แล้วก็ที่นี่เปิดเพลงได้ป่ะเปิดเพลงในหูตัวเองอะใส่หูฟังนั่งทำงานทำได้ใช่ป่ะแค่นั้นเลยเปิดฟังธรรมะก็ได้นะ ฟังไลฟ์สดอาจารย์ก็ได้เวลาอาจารย์ไปบรรยายธรรมเนี่ยใส่หูไว้กรอกหูตัวเองไว้ใครจะพูดอะไรปล่อยก็พูดไปหน้าที่คือเราใส่หูฟังเชื่อไหมในรถอาจารย์เนี่ยบางทีแอดมินอาจารย์มาไปไหนมาไหนแล้วอาจารย์อยู่ในรถอาจารย์จะอ่านหนังสืออ่านพระไตรปิฎกอาจารย์จะทบทวนความรู้ตัวเองก็จะเอาหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยมาอ่าน เปิดในรถบางทีแอดมินติดตามอาจารย์ไปข้างหลัง3คนข้างหน้า2คนข้างๆอีกคนหนึ่งมันคุยกันคิกคักคิกคักหัวเราะอาจารย์ก็นั่งอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องหรอกไม่ค่อยมันแยกประสาทไม่ได้เนาะเราก็พยายามจะกำหนดจดจ่อสติเราเนี่ยให้อยู่กับหนังสือแต่อาจารย์ไม่เคยบอกลูกศิษย์ตัวเองว่าพูดเบาๆหน่อยอย่าพูดกันไปคุยกันที่อื่นไม่มีอาจารย์แก้ที่ตัวเองด้วยการจัดการหูตัวเองด้วยการสงบเสงี่ยมจดจ่ออยู่กับสิ่งนี้ถ้าทนไม่ได้ก็แค่หยิบหูฟังขึ้นมาใส่หรือวิธีการง่ายที่สุดยุติการอ่านหนังสือไม่ทำอะไรนั่งไลฟ์สด เพราะอะไรกูจะเสียงดังกว่ามึงแน่นอนเพราะเวลาที่กูไลฟ์สดกูด่าฉ่ำไงประเด็นอะเวลาไลฟ์สดใครจะเสียงดังเท่าอาจารย์อะเอาล่ะมึงทำกับกูทีนี้มึงเตรียมตัวรับวิบากกรรมได้ กูจะด่าอยู่ในรถนี่แหละมึงก็หนีกูไม่ได้ด้วยซ้ำไปเปิดประตูลงไปกันแล้วแต่มึงเลยกระโดดลงไปเองแล้วกันหน้าที่เราคืออะไรกลับมาจัดการที่ตัวเองไม่ต้องไปว่าเขาแต่อาจารย์จะว่าถ้าเกิดไม่รู้จักกาลเทศะเช่นอาจารย์นั่งคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วมันนั่งคุยกันอยู่ข้างๆอันนี้โดนแน่เพราะอะไรมันไม่รู้จักกาลเทศะว่ากำลังคุยกับผู้ใหญ่อยู่อันนี้สมควรแก่การตำหนิติติงแต่อะไรที่เราไม่สามารถไปบังคับคนอื่นได้มันเป็นปัญหาที่ตัวเราเองจัดการที่ตัวเองหูเราจมูกเราปากเราลิ้นเรา กายเราใจเราแก้ที่ตัวเราเองอย่าไปแก้ให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของเราเพราะนั้นหน้าที่เราก็คือจัดการหูตัวเองนะอย่าไปจัดการปากชาวบ้านเขา เดี๋ยวจะกระโถนตีปากมึงคนแรกนะ ที่นอน นอนตรงขื่อบ้านเป็นอะไรไหมคะ แล้วมันจะต้องเป็นอะไรนอนขื่อบ้าน ทำไมเหรอขื่อมันจะล้มลงมาทับเราตายหรือยังไง บางคนอยู่บ้านตัวเองมาตั้งแต่เด็กนะจะเอาขยับตัวเข้าไปแล้วไปนอนอยู่ใต้ขื่อมันจะร่วงหลังคาบ้านมันจะร่วงลงมาทับให้ตายก็ให้มันรู้ไป มันไม่มีอะไรหรอกอยากจะนอนก็นอนไปเถอะเวลาหมามันนอนไม่เคยเลือกเลยมีขื่อไม่มีขื่อมันนอนได้ทุกที่ มึงเป็นคนยังวุ่นวายมากกว่าหมาเนี่ยมันเลยมีทุกข์มากกว่าหมาเห็นไหมเนี่ยดังนั้นอย่าไปสนใจอยู่ตรงไหนนอนไปเลยนอนได้ก็นอนไปมันไม่มีใครมานั่งห้อยแข้งห้อยขาอยู่บนขื่อคานหรอกนอนไปเถอะไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต ไม่ต้องไปกังวล กวาดบ้านตอนกลางคืนมีผลอะไรไหมคะสะอาดจ้า มึงกวาดตอนไหนก็สะอาดตอนนั้นแล้วมันจะเป็นอะไรล่ะ กวาดไปเถอะไม่เป็นอะไรหรอก อยากขอคำสอนและคำแนะนำจากท่านอาจารย์ว่าเราจะมีวิธีปรับอารมณ์อย่างไรเมื่อเดินผู้ใต้บังคับบัญชาต่อว่าด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมกับตัวเราในกรณีที่เราลางานถูกต้องตามระเบียบแต่ถูกลูกน้องว่า ไม่สมควรสรุปนี่มันเจ้านายหรือลูกน้องเนี่ย มันดูสับสนนะ ตอนแรกมันบอกเจ้านายแต่หลังมาบอกลูกน้องอะนะ ลางานถูกต้องทุกอย่างเขาทำอะไรเราได้ไหมล่ะคำถามก็ทำไม่ได้ถ้าเราลางานถูกต้องแต่คำถามคือเราลางานถูกต้องแต่เราลาบ่อยเกินไปไหมอ่ะมันลาถี่เกินไปหรือเปล่ามันลาแบบตัวเองจัดการงานตัวเองได้สมบูรณ์แบบหรือยัง ถ้าเรายังจัดงานตัวเองไม่ได้ แต่เราไปลาแม้มันจะถูกระเบียบก็สมควรแก่การโดนตำหนิติติงเพราะเรารับผิดชอบการงานตัวเองไม่ได้ แต่คำถามถ้าเรารับผิดชอบการงานของตัวเองอย่างดีเลิศไม่มีอะไรติดค้างทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์จัดแจงจัดการให้หมดแล้วจะลาอาจจะคิดว่าเจ้านายคงไม่ว่าอะไรหัวหน้าคงไม่ว่าอะไรเพราะเรารับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองอย่างดีคำถามคือเรารับผิดชอบหน้าที่ตัวเองดีหรือยังถ้ายังไม่ดีก็ต้องรับผลจากการกระทำของตัวเองว่าเรายังจัดการหน้าที่ของตัวเองไม่ได้ดีไม่ดีพอวิธีการคืออะไรกลับไปแก้ที่ตัวเองแก้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปแก้ที่เจ้านายแต่ถ้าเราจัดการทุกอย่างดีหมดแล้วแต่เจ้านายไม่อยากให้เราลาก็คิดซะว่าแสดงว่าเขาขาดเราไม่ได้ แสดงว่าเขารักเรามากเขาอยากให้เราอยู่กับเราตลอด24ชั่วโมงก็ต้องทำอะไรทำใจยอมรับมันแค่นั้นเองเจ้านายรักเป็นเรื่องดีแล้วนะบางทีเจ้านายด่าเราแสดงว่าเขารักเรามากนะยิ่งโดนด่ามากเท่าไหร่ก็แสดงว่ายิ่งรักเรามากเท่านั้นเอาใช่สิเวลาพวกมึงบอกว่าผู้ชายด่าเท่ากับผู้ชายรักใช่ไหมคะแล้วทีนี้เจ้านายด่าไม่เท่ากับรักด้วยเหรอมันก็ต้องรักด้วยกันนี่แหละใช้ตรรกะเดียวกันดังนั้นหน้าที่อะไรมองไปในทางที่ดีอย่าไปมองในทางที่เสียอย่าไปมองในแง่ลบมองไปในแง่บวกไว้เขาด่าเราแสดงว่าต้องมีเหตุผลว่าอะไรเรายังทำไม่ดีเรากลับไปย้อนดูตัวเองไม่ดีจริงว่ะงั้นกลับไปแก้นี้เดี๋ยวค่อยกลับมาลางานใหม่ก็ได้แค่นั้นเองหรือถ้าจะเป็นต้องลาก็ยืนหน้าลอยล่าลอยตาต่อไปก็แค่นั้นเองก็ในเมื่อจะลาจะทำยังไงก็ให้เหตุผลเขาอย่างสมเหตุสมผลให้เหตุผลเขาอย่างถูกต้องว่าเพราะอะไรทำไมถึงได้ไม่ได้แค่นั้นเองเราอย่าไปกวีกวาดอย่าไปฟัดงวงฟาดงวงฟาดงายอมรับไปตามความเป็นจริงอย่างนี้จะบอกแล้วกำลังใจที่ดีที่สุดจากการที่เจ้านายไม่ให้ลางานคืออะไรยอมรับตามความเป็นจริงซะเขาบ่นก็แค่บ่นแต่สุดท้ายมันได้ลาไหมล่ะก็ได้ลาใช่ไหมล่ะเพราะเราก็ดันทุลังจะลาอยู่ดีใช่ไหมเพราะมันถูกต้องตามระเบียบถูกต้องไหมก็แค่ลาไปไม่ต้องไปใส่ใจแล้วกลับมาแก้ไขด้วยตัวเองขอโทษเขาอะไรเขาไปก็ว่าไปจะผิดจะถูกก็ว่ากันไปอย่างไรเขาก็เป็นหัวหน้า ถ้าไม่อยากที่จะโดนด่ามึงก็เปลี่ยนตัวเองไปเป็นหัวหน้าให้ได้แค่นั้นแหละถ้าเป็นหัวหน้าได้เมื่อไหร่จะได้ไปทำแบบนั้นได้นะ มีวิธีอย่างไรให้นั่งสมาธิแล้วจิตสงบไม่วอกแวกกับสิ่งอื่นฝึกมันต้องฝึกโฟกัสอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้การนั่งสมาธิไม่ให้วอกแวกช่วงแรกอ่ะมันไม่ได้อยู่แล้วยังไงมันก็วอกแวก วิธีการคืออะไรฝึกซ้ำๆจนเกิดความเคยชินหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้จดจ่อลงตีนี่เดี๋ยวมันก็จะหลุดไปคิดถูกต้องป่ะเวลานั่งสมาธิทีก็จะหลุดไปคิดพุทโธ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  สักพักก็จะค่อยหลับไปใช่ป่ะแล้วเราก็ดึงตัวเองกลับขึ้นมาใหม่ได้เนี่ยเรียกว่าหลุดไปแล้ววิธีการคืออะไรทำแบบเนี้ยอย่าให้มันหลุดจากโฟกัสกันพุทโธก็พุทโธถี่ๆเข้าไปเลยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธจะเดี๋ยวสักพักก็หลุดไปก็รีบรู้ตัวให้เร็วแล้วดึงกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะทำแบบเนี้ยฝึกซ้ำๆเวลามันจะหลุดปุ๊บรีบรู้ตัวให้เร็วดึงกลับมารีบรู้ตัวให้เร็วรู้ตัวกลับมาอยู่ที่ปัจจุบันคือการรู้กายฝึกแบบเนี้ยซ้ำๆบ่อยๆจนเกิดความเคยชินมันจะตัดเอาความเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์เนี่ยออกจากใจเราได้ต้องฝึกเป็นประจำระหว่างวันก็ต้องฝึกนะเดินอย่างที่อาจารย์บอกตอนต้นน่ะเดินอยู่ก็รู้ตัวเดินยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถต้องฝึกรู้ตัวคือเอาพุทโธติดใจไว้เลยวิธีที่อาจารย์ฝึกและง่ายที่สุดคือติดพุทโธในใจไว้ ถ้าลืมพุทโธแปลว่าขาดสติเรียบร้อยแล้วถ้าพุทโธระลึกขึ้นได้ตอนไหนแสดงว่าสติกลับมาแล้วแล้วเราสังเกตเองว่าวันหนึ่งเนี่ยมันระลึกพุทโธได้กี่ครั้งแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันหลุดไปจาก อารมณ์ของการรู้อยู่พุทโธเนี่ยหลุดไปอยู่กับอารมณ์อื่นเนี่ยมันหลุดไปมากขนาดไหนแล้วเวลามันหลุดจากพุทโธลองสังเกตตัวเองดูว่ามันหายไปกี่ชั่วโมงมันจะหายไปยาวๆเลยช่วงแรกๆแต่เวลาเราฝึกไปเรื่อยไงมันจะสั้นลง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 ทีนี้มันจะรู้พุทโธตลอดเวลาขยับร่างกายเคลื่อนไหวแป๊บหนึ่งมันจะรู้เลยว่าเฮ้ยขณะเนี้ยฉันกำลังรู้ตัวอยู่กำลังบีบมือก็กำลังรู้อยู่กำลังเดินก้าวอยู่ก็กำลังรู้อยู่มันจะรู้ไปหมดเพราะอะไรมันฝึกเป็นอย่างดีหน้าที่เราคืออะไรฝึกบ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชิน ฝึกมันต้องฝึกเราไม่ฝึกมันก็สติสัมปชัญญะมันก็รวมไม่ได้ ทำอย่างไรให้ลูกหนี้มีความคิดในการทำตนให้เหมาะสมกับการเป็นลูกหนี้ นี่มึงเริ่มแก้สันดานเขาแล้วนะ อยากให้เป็นลูกหนี้ที่ดีและมีจิตสำนึกในการกระทำของตนเองและ ผลการกระทำที่จะได้รับคืออะไรคะตอนนี้มึงไม่ต้องไปสนการกระทำมันสนใจการกระทำมึงก่อน เพราะตอนนี้จากการที่เราให้เขายืมเงินเนี่ยจากมันเนี่ยเป็นลูกหนี้ตอนนี้มึงกลายเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้ว เพราะมันไม่ยอมคืนเงินไม่ยอมคืนตังค์ตามทวงเท่าไหร่มันก็ไม่ให้ ตอนนี้สนใจกรรมใครก่อนสนใจกรรมตัวเองก่อนจ้าใครกำลังทุกข์อีลูกหนี้หรือเราเราเนี่ยกำลังทุกข์แล้วเพราะอะไรกำลังทุกข์ร้อนจากการไม่มันคืนเงินมันรับปากว่าจะคืนวันนี้แต่มันไม่คืนสุดท้ายเป็นไงเรียบร้อยหงายท้องเลยเพราะอะไรเพราะเราไม่ได้ไปตามความพอใจเราคาดหวัง พุทธเจ้าบอกว่าใครก็ตามเข้าไปคาดหวังในสิ่งใดย่อมผิดหวังในสิ่งนั้น คาดหวังนำมาซึ่งความผิดหวังเราคาดหวังว่าถ้าเราให้เขายืมเงินในวันนี้วันนั้นวันนี้ที่เขากำหนดไว้เขาต้องได้เขาต้องคืนเราและเราจะได้เงินจำนวนนั้นคืนแต่คำถามได้คืนไหมไม่ได้คืนผิดหวังยังผิดหวังเพราะอะไรเราคาดหวังต่อไปนี้วิธีการแก้ไขปัญหาไม่ต้องไปสอนลูกหนี้ ที่มันไม่รู้จักรับผิดชอบต่อกิจการงานเราไม่สามารถแก้ไขคนที่เป็นคนที่เขาไม่รับผิดชอบได้ อาจจะถามเราแก้ไขคนเป็นขโมยได้ไหม ระหว่างเราป้องกันสมบัติตัวเองกับการไปสั่งสอนขโมยให้เลิกขโมยเราว่าอะไรง่ายกว่ากัน ป้องกันตัวเองง่ายกว่าถูกต้องป่ะเพราะถ้าเราสามารถสั่งสอนขโมยให้มันเลิกขโมยได้คำถามมันจะไปขโมยไหม มันก็ไม่เป็นขโมยถูกต้องป่ะแสดงว่าเราไม่สามารถแก้ที่เขาได้แต่เรากลับไปแก้ที่ใครตัวเองด้วยการอะไรปกป้องทรัพย์สมบัติของตัวเองได้ก่อนด้วยการอะไรตั้งศาลพระภูมิที่บ้าน ที่พวกเราต้องชอบทำกันใช่ไหมวิธีการคืออะไรไปติดกล้องวงจรปิดหาวิธีการในการหาล็อกหาอะไรต่างๆนานาเพื่ออะไรให้เกิดความปลอดภัยขโมยขโจรจึงไม่สามารถมาลักทรัพย์ของเราได้วิธีการแก้ไขปัญหาสิ่งเหล่านี้คือไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่ลูกหนี้ให้มันมีความรับผิดชอบแต่กลับมาแก้ตัวเราด้วยการอะไร ไม่ต้องให้เขายืม ง่ายถ้าเราจะให้เขายืมเราต้องไม่คาดหวังว่าจะได้คืน แต่ถ้าคาดหวังว่าจะได้คืนทุกไหมทุกถ้าเขาไม่คืน อาจารย์เนี่ยถ้าใครจะให้อาจารย์ถ้าจะมาขอยืมเงินอาจารย์อาจารย์จะไม่ให้ใครยืมเงินเลยถ้าอาจารย์มีให้อาจารย์จะให้เอาไปเลย 2,000 อยากได้ให้ไม่เป็นไรเอาไป แต่ถ้าเราให้ไม่ได้สมควรแก่การให้ไหมอย่าไปให้เพราะไม่งั้นความทุกข์จะย้อนกลับมาหาเรา การไม่ช่วยเหลือไม่เท่ากับบาปนะไม่เท่ากับผิดถ้าเราจะเสียเพื่อนเพราะเราไม่ให้เพื่อนยืมเงินจะเสียก็เสียไปเลยแสดงว่าเพื่อนคนนี้สมควรแก่การคบไหมไม่ควรแก่การคบเลยเพราะอะไรมันจ้องจะเอาเปรียบเราเราแค่ไม่ให้ยืมเงินแต่เราช่วยด้านอื่นได้ไหมไม่มีเงินกินข้าวใช่ไหมมานี่เดี๋ยวกูเลี้ยงข้าว ไม่จำเป็นต้องให้ยืมเงินอย่างเดียวเราสามารถช่วยเหลือเขาด้านอื่นก็ได้แต่อย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องจนนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนของตัวเอง คำถามคือใครเป็นคนทุกข์ตอนนี้เราเป็นคนทุกข์วิธีการคือกลับมาแก้ไขที่ตัวเองคิดซะว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่ของเราแล้วตั้งเจตนาแบบนี้ว่าจะได้ไม่ทุกข์แล้วเขาจะคืนวันไหนก็รับคืนมาแต่ถ้าเขาไม่คืนเราจะได้ไม่ทุกข์ร้อนใจเพราะเงินก้อนนี้ แต่ถ้าเรายังคิดว่าเงินก้อนนี้เป็นของเราอยู่ เราจะตามทวงต่อไปไหมเราจะโกรธจะเกลียดจาฆ่ามาลายพยาบาทคนนี้ต่อไปไหมก็ยังจะเป็นต่อไปแต่คำถามคือได้คืนไหมล่ะไม่ได้คืน ในเมื่อโกรธก็ไม่ได้คืนไม่โกรธก็ไม่ได้คืนเลือกเอาอะไร ไม่โกรธดีกว่าเพราะอะไรมันจะได้ไม่คับแค้นใจไม่ทุกข์ร้อนกับสิ่งใดเพราะสุดท้ายมันก็ไม่ได้คืนอยู่ดีจะไปเพิ่มความทุกข์ให้ตัวเองทำไมมีสติสัมปชัญญะอยู่กับปัจจุบันดีกว่าสนใจกรรมตัวเองในขณะนี้กำลังทุกข์ร้อนขนาดไหนแก้ที่เราดีกว่า อาจารย์คิดอย่างไรกับเด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ ที่ไม่นับถือศาสนาใดๆเลยแต่เชื่อในการกระทำมากกว่าถูกต้องแล้ว ที่เขาเชื่อแบบนั้นถูกต้องแล้วการเชื่อในการกระทำถ้าเขาเชื่ออย่างถูกต้องนะว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมีผลต่อชีวิตของเขาแล้วเขาปรับเปลี่ยนตัวเองให้เป็นไปตามความต้องการคือการกระทำของเขาจริงๆอันนี้ถือว่าถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย มันไม่เกี่ยวกับจำเป็นต้องนับถือศาสนาหรือไม่จำเป็นต้องนับถือศาสนาไม่เกี่ยวเกี่ยวกับการกระทำเขาทำการกระทำหรือพฤติกรรมของเขาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าแค่นั้นเลย ดังนั้นต่อให้เรานับถือศาสนาแต่เราไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงตามหลักคำสอนของศาสนาเลยมีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ต่อให้เขาไม่นับถือศาสนาใดเลยแต่เขาเนี่ยสามารถนำหลักเกณฑ์หลักการหลักธรรมของทุกศาสนามาแก้ไขให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมได้ดีไหมอันนี้ดีเลย ศาสนาแปลว่าคำสอนคำสอนของใครของศาสดาของศาสนานั้นๆ พุทธศาสนาคือศาสนาพุทธก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยธรรมนี่คือคำสอนของสัมมาสัมพุทธะ หลักสัจจะความจริงพุทธเจ้าเนี่ยสอนตามหลักสัจจะความจริงเราจึงต้องการนำหลักสัจจะความจริงหรือนำหลักเหตุหลักผลเนี้ย มาฝึกเรียนรู้ด้วยตัวเองแต่คำถามเด็กในปัจจุบันเข้าใจคำว่าการกระทำหรือเปล่า มันไม่เข้าใจเพราะสุดท้ายเป็นไงมันก็ยังกระทำกรรมเลวอยู่ไหมก็ยังกระทำกรรมเลวแสดงว่าเขาไม่ได้เข้าใจเรื่องของอะไรกรรมหรือการกระทำแสดงว่ายังไม่ได้เข้าใจจริงๆแต่หน้าที่เราไม่ต้องเอาศาสนาไปยัดเยียดให้เขาเพราะตัวเราเองก็ยังไม่เข้าใจว่าศาสนาคืออะไรเรายังไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าคำสอนพระเจ้ามีอะไรบ้างยังไม่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยอาศัยคำสอนนั้นมาแก้ไขตัวเองได้ด้วยซ้ำดังนั้นอย่าไปยัดเยียดศาสนาให้กับใคร วิธีการคืออะไรเอาเหตุผลไปบอกไปสอนเขาไม่ต้องพูดเรื่องว่าศาสนานี้เป็นอย่างนี้ศาสนานี้เป็นอย่างนั้นไม่ต้องเอาความจริงไปบอกเขาเลยเมื่อเขาเข้าใจความจริงเข้าใจเหตุผลและเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เขารู้ได้ว่าเฮ้ยเขาจะกลับมาถามเราอันนี้คำสอนของใครอ่ะทำไมมันรู้สึกซาบซึ้งจังเลยอันนี้คำสอนของใครเวลาลงมือทำจริงแล้วมันดีขึ้นอ่ะเป็นเพราะใครเขาจะเรียนรู้ศึกษาจากสิ่งนั้นเองจนที่สุดเขาจะเดินเข้าสู่หลักเกณฑ์หลักการของศาสนาหรือการเคารพศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้ดังนั้นอย่าไปยัดเยียดความเชื่อให้ใครจงอะไรบอกเขาไปตามหลักเหตุผล เปรียบเทียบ ให้ชัดเจนให้เหตุผลให้ข้อมูลให้ความรู้เขา ไม่ต้องยัดเยียดค่อยๆแนะนำบอกกล่าวเขาไปตามเหตุตามปัจจัยเมื่อวันหนึ่งเขาเกิดความเข้าใจเขาจะแก้ไขตัวเขาเองแล้วกลับมามีความเชื่อความศรัทธาเอง เราอย่าไว้คิดว่าการทำศาสนาหรือการนับถือศาสนาคือการเดินทางไปวัดถวายกระป๋องสังฆทานกลับบ้านแล้วก็เรียกตัวเองว่าเป็นชาวพุทธไม่ใช่ การทำนั้นได้บุญไหมย่อมได้บุญแต่พุทธศาสนามันละเอียดลึกซึ้งมากกว่านั้นมันเข้าไปถึงการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวันในแต่ละเสี้ยววินาทีในแต่ละขณะจิตเพื่อให้เราใช้ชีวิตกิจการงานหน้าที่การงานการเงินของตัวเองเนี่ยได้อย่างมีความสุขอย่างประกอบด้วยเหตุและผลใครใช้ชีวิตในปัจจุบันได้อย่างมีหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลคนนั้นจะมีความสุขใครใช้ชีวิตไม่อยู่บนหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลคนนั้นจะมีความทุกข์ดังนั้นค่อยๆใช้ชีวิตตัวเองการที่เราจะแนะนำบอกกล่าวใครจะเปลี่ยนแปลงใครให้กลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนถ้าเราอยากให้คนอื่นได้ประโยชน์ของหลักธรรมทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนเมื่อประโยชน์เกิดขึ้นกับตนเองแล้วจงนำประโยชน์นี้ไปบอกต่อกับคนอื่นด้วยแล้วมันจะมีอะไรมีน้ำหนักเพราะอะไรเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว